ชาวราศีกุมภ์การเงินปังเพราะเข้าสังคม
Tell me what you're looking for. Yeah. Do you love me? Do you love
17 ตุลาคม 2566 นี้พระราหูจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนจะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาของท่านในแต่ละราศีเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกครั้งใน Channel แอลดีไซน์ดวง วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ดวงดาวให้กับคุณเพื่อจะได้รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหากต้องการจะรู้ดวงชะตาก่อนใครและต้องการสนับสนุนการทำคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ มาถึงลัคนาราศีกุมครับ พระราหูเดิมเนี่ยจะมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมนะครับตรงเลข8ที่เป็นสีขาวเนี่ยหมายความว่าพระราหูเนี่ยจะเป็นตัวแทนของคำว่าตัวตนนะฮะตัวของ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับจะมีพระราหูเป็นตัวแทน ในช่วงที่3วันที่30มีนาคม2565ที่ผ่านมาเนี่ยพระราหูท่านยังอยู่ที่ราศีเมษในช่วงเวลานั้นนะครับจึงส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยในช่วงเวลานั้นนะครับ จะเป็นช่วงชีวิตที่มีความเกี่ยวพันกับเพื่อนฝูงการเข้าสังคมการติดต่อการเจรจานะครับในการพบปะเพื่อนฝูงอยู่ตลอดเวลาในช่วงเวลาที่ผ่านมา รวมทั้งยังมีการเดินทางไปหาเพื่อนอยู่เป็นระยะระยะนะครับแล้วก็มีการพึ่งพาอาศัยในเรื่องเกี่ยวกับรายได้เงินทองของเพื่อนฝูงด้วยเพราะว่าในช่วงที่พระราหูยังอยู่ราศีเมษเนี่ยยังมีดาวพฤหัสอยู่ด้วยนะครับดาวพฤหัสนั้นนะก็ยังหมายถึงเรื่องการเงินของ ชาวราศีกุมด้วยนะครับในช่วงเวลานั้นและ จากนี้ไปนะครับคือตั้งแต่ 17 ตุลาคม 2566 นะครับพระราหูเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ที่ราศีมีนคราวนี้จะส่งผลกับชาวราศีกุมในเรื่องของการเงินแล้วนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ ชาวราศีกุมเนี่ยมีกิจกรรมในเรื่องของการสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในชีวิตของตนนะครับเป็นช่วงเวลาที่ เป็นนาทีทองนะครับใน1ปีครึ่งนี้ เป็นช่วงเวลาที่ว่าสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับตนเองได้ขอให้ชาวราศีกุมเนี่ยขวนขวายอย่างสุดกำลังอย่างเต็มที่ในการที่จะสร้างรายได้ให้กับตนนะครับช่องทางการเงินของคุณจะเปิดในระยะเวลาในช่วงที่ พระราหูท่านอยู่ราศีมีน ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะสามารถทำได้สำเร็จนะครับ เกิดผลกำไร เกิดรายได้ เกิดเงินทองที่ตามมานะครับ ก็ขอให้ขวนขวายอย่างเต็มที่ คิดอะไรออกก็สามารถที่จะกระทำได้เลย แล้วยังเป็นช่วงเวลาที่ยังต้องเกี่ยวพันกับเพื่อนฝูงอยู่ด้วย เพื่อนฝูงของคุณเนี่ย สังคมของคุณเนี่ยจะ เป็นแรงผลักดันสนับสนุนในเรื่องของรายได้อีกด้วย อย่างเช่นว่าคุณสามารถที่จะขายสินค้าให้กับเพื่อนฝูงของคุณก็ได้นะครับ คือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปเสนอกับเพื่อนได้ เพื่อนจะเป็นพลังงานชั้นดีที่จะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยทำอะไรแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้เงินทองด้วยครับ และในราศีกุมนั้นยังมีพระเสาร์อีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ลอยอยู่ที่ราศีกุมเรียกว่า ทับลัคนา เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ย ในช่วงเวลานี้ก็จะยังคงมีความเครียดมีความทุกข์อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเครียดยังไงก็ตาม ชาวราศีกุมเนี่ยพยายามอย่าอยู่คนเดียวนะครับ ควรที่จะ เดินทางไปหาเพื่อน ควรจะไปหา อะไรใหม่ๆทำนะครับ พยายามอย่าปล่อยตัวเองให้อยู่เพียงลำพังหรืออยู่เพียงคนเดียว อย่าคิดคนเดียว เพราะว่าทางที่จะทำให้ชาวราศีกุมนั้นน่ะมีรายได้ขึ้นมานั้นคือหมายถึงเพื่อนของชาวราศีกุมนะครับ จึงเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุมไม่ควรอยู่คนเดียว เพราะการอยู่คนเดียวจะทำให้คิดมากเป็นความวิตกกังวล ในทางโหราศาสตร์จึงสามารถสรุปได้ว่า ชาวราศีกุมถึงแม้ว่าจะมีความเครียดมีความกังวลสักเท่าไหร่นัก ก็ยังมีทางออกในการที่จะสามารถสร้างรายได้จนเป็นผลสำเร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องเข้าไปอยู่ ในหมู่ของเพื่อนฝูงของตนนะครับ พยายามอย่าอยู่คนเดียว เกณฑ์ในการสร้างรายได้จึงประสบผลสำเร็จในการอยู่ใกล้ชิดกับเพื่อนฝูงของตนครับ หากท่านชื่นชอบในการทำคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปถัดไปก่อนใครครับ